Stellar blade ดาบแห่งดวงดาว Story ยะโฮง่ายทุกคน Codename Zero เอส เค Zero เองครับ ก็หลังจากที่เราประจนภัยกันไปแล้วประมาณสามไลน์นะครับผมกับ Stellar Blade ฝ่าฟันอุปสรรคและเรื่องราวอันมากมาย ในที่สุดน้องอีฟของเราก็เดินทางมาถึงเมืองไซโยนเรียบร้อย มันจึงเป็นโอกาสอันดีงามที่ผมจะให้น้องอีฟของเราได้พักอยู่ที่เมืองนี้สักระยะอันนะเพราะบอสล่าสุดที่เจอนี่คือทำเอาหมดแรงเลยล่ะเพราะไอ้บ้าหน้าไหนไม่รู้หาเรื่องเกมโดยการกดโหมดยากเข้าไป เล่นโดยไม่สนฝีมือตัวเองสุดท้ายติด loop มอนกีกี้ฆ่าตายไม่รู้กี่รอบ แต่นั่นมันเป็นโจทย์สำหรับผมอยู่แล้วที่ไม่สนว่าเกมมันจะยากแค่ไหน นั่นจึงเป็นโจทย์ที่ทำให้เรามาทำคลิปนี้กันเพราะเนื่องจากว่าผมตายเพราะบอสตัวแรกไป หกสิบสี่ กว่ารอบในโหมดยาก มัน หกสิบสี่ รอบจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะเผื่ออาจจะนับตกไปก็ได้เพราะว่ามันคลิปมันต้องยาว สี่ ชั่วโมงเลยกว่าจะนับหมด แต่คร่าวๆก็คือตายเกิน หกสิบ แน่นอนผมนับมาเองไลฟ์แรกผมตายไปประมาณ หกสิบ ไลฟ์ที่สองตายไป สี่ ถึงจะชนะมันได้ ส่วนตัวผมฝืนไปเองด้วยแหละเลยตายไปเยอะขนาดนั้นน่ะ แบบว่ากะจะฝึกกับตัวนี้ไปด้วยตัวหลังๆจะได้ไม่ต้องเจอยากแบบนี้อีกอะนะ สิ่งที่ทำให้ผมอยากทำคลิปนี้ก็คือไอ้โหมดยากที่ผมเล่นเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณต้องเล่นโหมดปกติมาก่อนให้จบ มันถึงจะปลดโหมดยากมาให้ แต่ไอ้ผมน่ะซื้อมาเล่นช้ากว่าคนอื่นก็เลยได้มาเล่นตอนที่เขาอัปเดตปลดโหมดยากมาเรียบร้อยแล้วก็เลยได้เล่นแบบว่าไม่ต้องสนนะนะ หรือก็คือพลาดท่าแบบว่าไปดวลกับเกมโดยที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยแหละ เป็น newbie ที่ไปหาเรื่องกับความยากของเกมโดยแท้เลย ก่อนที่เราจะไปตะลุยในเรื่องกันต่อใน live stream ผมอยากเล่าเรื่องราวนี้มากเลยว่าผมพลาดท่าอะไรกับเกมนี้ไปบ้าง เป็นโอกาสเหมาะเจาะที่เราจะมานั่งย้อนความกันว่าการประจนภัยของเรานั้นเป็นยังไง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเทศกาลคริสต์มาสด้วย ไม่รู้เป็นแค่อีเวนต์ช่วงนี้หรือเปล่านะ พอดีผมไปย้อนดูของคนอื่นมาเขาไม่มีอันนี้นะ ส่วนที่ชอบคือเขาให้ชุดใหม่กับน้องอีฟมาด้วยล่ะ แม่เจ้าโคตรสวย แถมที่นี่ยังมี quest ปลดล็อกชุดให้กับน้องอีฟได้อีกหลายชุดเลยล่ะ จึงเป็นโอกาสเหมาะที่จะรับ quest และตรวจสอบ quest เอาไว้ไปศึกษาแล้วก็ไปตามหาชุดในภายภาคหน้าด้วยล่ะ แถมคนที่เมืองนี้ก็ค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดีพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมเลย
天使か。俺に構うな。関わるのはごめんだ。
เหตุการณ์ก่อนที่เราจะมาที่เมืองไซโยน นั่นคือเหตุการณ์ก่อนที่เราจะมาที่ดาวดวงนี้ เดิมทีแล้วเรามากันเป็นหน่วยงาน นั่นก็คือหน่วยพลร่มที่เจ็ด ภารกิจของเราก็คือการปราบอัลฟาเนติปาที่อยู่ในพื้นที่เขตสาม แต่ระหว่างทางการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเราดันถูกโจมตีเข้ามา ซึ่งว่าพูดตามตรงนะ ถ้ามันยิงมาแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก พวกเรานั้นกางบาเรียก่อนที่จะเข้าชั้นบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว แต่ยิงมาเท่าไหร่ก็ทำอะไรยานของหน่วยเราไม่ได้หรอก เวนเอ้ยยานไม่มีกันข้าง เราจึงได้ปล่อยหน่วยพลร่มผ่านกระสวยเพื่อลงไปสู่ดาวเคราะห์เพื่อที่จะหลบหลีกการโจมตีของศัตรูที่ยิงขึ้นเข้ามา เพียงเท่านี้ก็สามารถลงอย่างปลอดภัยได้ละ สรุปหน่วยงานเรานี่เน้นผลิตมากกว่าความปลอดภัยเหรอเนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็ลงมาได้อย่างปลอดภัย ถึงจะติดปัญหานิดหน่อยตรงที่กระสวยมันเปิดประตูออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ มีคนมาช่วยอยู่ดี
タキ。イブ、怪我はない？ここは危険よ。捕まって。
อ๋อใช่ มันมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งผมลืมแนะนำไปเลย เธอคนนี้คือทาคีหนึ่งในหน่วยพลร่มที่เจ็ดหน่วยเดียวกับเรา ซึ่งเธอเป็นผู้บัญชาการในหน่วยพลร่มที่เจ็ดในการจำลองต่อสู้ที่โคโลนีเธอคือผู้ที่มีความเร็วมากที่สุดไม่มีใครเทียบได้ เร็วจนตามไม่ทันน่ะ คุณดูดาบของเธอสิ นี่เธอชอบอันที่ยาวขนาดนั้นเลยเหรออ่าพูดถึงดาบใช่ไหมเออใช่สิมันจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าดาบของผมที่ได้รับมาจะดูดีกว่าก็เถอะนะ เดี๋ยวก่อนนะเอ็งไปเอามาจากไหน อ่าวีรชนคนหนึ่งและเป้าหมายของเรากับทาคีนั่นก็คือการไปรวมตัวกับเหล่าหน่วยพลร่มที่เจ็ดเพื่อที่จะรวมตัวกันไปปราบอัลฟาเนติปา ซึ่งระหว่างทางมันก็จะสอน gameplay เบื้องต้น ซึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากก็ย่อๆเลยแล้วกัน mechanic เกม action ต่อสู้สนุกมากเลยฮะสะใจสุดเวลา parry ติดแล้วได้เข้าไป finish เนี่ยแหละ action มันเท่มากอะซึ่งในอนาคตน่าจะมี combo ที่หลากหลายมากกว่านี้ มีสอนใช้ skill มีสอน heal เป็นขั้นเป็นตอนตามปกติ ก็ถ้าจะเอาลึกไปมากกว่านี้ก็ลองไปซื้อมาเล่นดูกันนะฮะ และดูเหมือนว่าหน่วยพลร่มที่เจ็ดของเรากำลังจะต่อสู้อยู่พอดี ซึ่งแน่นอนตัวเอกอย่างเราปล่อยให้เพื่อนพ้องสู้กันอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปหมาหมูรอก่อนนะเพื่อน โอ้ยที่ต้องกว้าง คือไอยานลำนี้นอกจากความปลอดภัยมันจะน้อยแล้วยังมาเป็นภัยให้อีกด้วยเหรอ แย่สุดคือมันทับพวกเราตายหมดหน่วยพลร่มที่ขนมาเป็นร้อยเหลืออยู่แค่สองก็คืออีฟกับทาคี แล้วบอสที่มันโดนทับไปด้วยมันยังรอดมาได้อีกเหรอ สุดท้ายก็ลำบากอีฟกับทาคีต้องมาปราบมันอีก เซ็งเลยเพื่อนตายหมด น้องอีฟถึงกับเข่าทรุดเลยเพราะไม่เหลือใครอีกแล้วนอกจากสองคนนี้ แต่พวกเราก็ยังโชคดีที่มีทาคีนะครับ ในยามที่น้องอีฟเศร้าใจ หรือว่าเจ็บปวดเพียงใด แต่ทาคีจะคอยอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอ ไม่ว่าเราจะลำบากเพียงใดทาคีก็จะคอยมาช่วยเรา ในยามที่น้องอีฟบาดเจ็บทาคีก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใยและคอยช่วยเหลือเราเสมอ แม้แต่บอสที่ทำร้ายพรรคพวกของพวกเรา ทาคีก็จะอยู่เคียงข้างและต่อสู้ไปร่วมกับเราแม้ damage เธอจะไม่เข้าเลยก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นในยามที่อีฟลำบากทาคีจะเป็นคนที่คอยมาช่วยเราเสมอ เพราะฉะนั้นเส้นทางการผจญภัยต่อจากนี้บอกเลยถ้ายังมีทาคีอยู่ผมบอกพวกคุณเลย สบายหาย ไปหมดแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว มันไม่เหลือใครแล้ว โอ้ยเหลือเพื่อนไว้คุยสักคน แล้วเองเป็นใครอยู่ดีๆผมมาทำไมทาคี หลังจากนั้นเราได้เดินทางมาที่เอโดเซเว่นกับชายที่ชื่อว่าอาดัมโดยอาดัมเนี่ยคือคนที่ช่วยเหลือเราจากอัลฟาเนติปาในคราวที่แล้วซึ่งอดัมเนี่ยเป็นนักล่าซากจากอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้บอกมา เขาเป็นคนจากไซโยนเขาเข้ามาช่วยอีฟจากอัลฟาเนติปา แม้ว่าอีฟจะไม่เชื่อใจเขาตอนแรก แต่อดัมก็แนะนำให้อีฟมาร่วมมือกัน โดยอดัมเนี่ยจะพาอีฟไปหาอัลฟาในติปาแลกกับการช่วยเหลืออดัมหา Hypercell ในเอโดสเซเว่นและอีฟก็ตอบตกลงแล้วก็มาที่เอโดสเซเว่นเป็นการตอบแทนอดัมที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วย โดยอดัมเนี่ยจะคอยช่วยเหลือเราผ่านโดรนซึ่งเขาจะสามารถช่วยสแกนหาศัตรูในบริเวณรอบๆได้ และคอยบอกเส้นทางของภารกิจ และอีฟเนี่ยจะเป็นคนสู้แนวหน้า บอกเลยอันนี้น้องอีฟได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะ เพราะแผนที่บนดาวดวงนี้น้องเขาดูไม่เป็น
アダム、これは何？
まさか知らないのか？地図だよ。
地図？どうやって現在地を同期するの？
はあ。
ถอนหายใจแล้วเงียบใส่เลย <laughs> ก็นะน้องเขาอยู่โคโลนี่อ่ะฝนเขายังไม่รู้จักเลยอ่ะ
これが地球の雨。
地球観光は後にしよう。
ต่อจากนี้ก็จะเป็นการผจญภัยที่เอโดสเซเว่นซึ่งก็ไม่มีอะไรมากฮะ เจอมอนก็สู้เดินสำรวจ
ほう、
map หาของมาอัปเกรดในอนาคต
エディオンの仕込んでたな。
แวะเปิดจุดพัก แล้วก็นั่งพักกลางสายฝน โอ้ยน้องจะเป็นหวัดไหมเนี่ย แล้วก็ถ้ามีเวลาหน่อยมี point เอาไปเรียน skill ที่เกมสอนมา ตรงช่วงสำรวจผมกักเอาไว้ลองไปเดินเล่นสำรวจเอาเองแล้วกันนะ มันก็ไม่มีอะไรมากฮะ ฟังคำเตือนที่อดัมบอกให้ดีก็พอ โอ้โห
イブ、
อีฟ
気をつけろ。
ระวังตัวด้วย
水の流れが急だ。
เคยเห็นกระแสน้ำเชี่ยว
落ちたら命はない。
ไม่ตกง่ายๆหรอกมั้ง กระโดด <laughs> เขาก็บอกอยู่ระวังระวัง ซึ่งสำหรับผมจะกดโหมดยากมาบอกตรงเหนื่อยโคตร คือมอนทุกตัวมันตีแรงมากอะตีสองสามทีก็แทบเดี้ยงแล้ว ไอ้ที่คุณดูอยู่นี่คือผมกดโหมดง่ายมาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ไอ้ที่ผมเล่นในไลฟ์อะมันตีแรงกว่านี้อีก แถมมอนบางตัวมันตายยากมากจนไม่อยากเจอมอนหลายตัวเลยสำหรับใครที่เล่นโหมดยากนะ ผมแนะนำให้หาจุดแคมป์นะ แล้วก็ฟาร์มวนจุดที่เดิมเพื่อปลด skill ที่คุณต้องการก่อนนะ โดยเฉพาะโฟกัสเนี่ยผมแนะนำก่อนเลย เพื่อที่พวกคุณจะ parry มอนได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าคุณปัดป้องสมบูรณ์ตามจำนวนครั้งที่อยู่ใต้ เอช พี ของมอนน่ะ หรือแม้กระทั่งบอสเองก็มีอยู่เช่นกัน ซึ่งถ้าคุณปัดได้ตามจำนวนครั้งที่มันบอกเอาไว้เนี่ยศัตรูจะเสียการทรงตัวและเปิดโอกาสให้เราเข้าไปทำ damage ชุดใหญ่ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่ผมพลาดเป็นอันแรกเลย เพราะในวันแรกที่ผมเล่นผมไม่ได้อัพ skill โฟกัสที่ผมบอกเมื่อกี้ทำให้การปัดป้องสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเป๊ะมากนิดหน่อย อย่าว่าแต่บอสเลยมอนข้างทางถ้าโดนพลาดทีก็คือเกือบตุยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร parry ได้นิดหน่อยโฟกัสเพิ่มเป็นอย่างแรกเลย แต่ถึงต่อให้ parry ได้มากก็ผมแนะนำให้เอาอันนี้ไว้ก่อนก็น่าจะดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเกมมันจะสบายขึ้นเยอะเลยล่ะ
こんな場所に
หลังจากเราเดินทางมาจุดพักแคมป์ใหญ่อันแรกเกมเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่าน้องอีฟเนี่ยไม่ใช่หน่วยพลร่มกลุ่มแรกที่มาที่ดาวดวงนี้
なんで物資キャンプが。補給所の
แต่เคยมีกลุ่มหน่วยพลร่มก่อนหน้านั้นแล้วมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่
ここに来た空挺部隊が使ったんだと思う。
แล้วพวกเขาน่าจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักที่ด้วย
長いこ
เพราะใครไม่รู้ทำต้มยำกุ้งเอาไว้เนี่ย
ありが
ซึ่งถึงตรงนี้เกมมันจะบังคับคุณเรียน skill blink ด้วย อันนี้ผมชอบมาก หลบก็ง่ายแถมได้ damage ฟรี เอาล่ะ พอมาถึงจุดนี้คุณก็จะได้เจอกับตัวที่มารับน้องใหม่สำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้แล้วล่ะนะ
見ろ。ただのネイティブじゃなさそうだ。
ผมควรจะตลกโดนดีหรือผมควรจะกลัวดีที่มันผ่ากลางอย่างนั้นนะ อาบัตโดนแต่ผมชอบเรียกอาบัตโดสมากกว่ารู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้อะอาบัตแล้วก็โดนเนี่ยอย่างที่บอกฮะผมแพ้กับตัวนี้ไปหกสิบสี่รอบเพราะว่าเป็นตัวแรกเลยฝีมือการเล่นเกมยังไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่ที่น่าตกใจคือมันไม่ใช่อัลฟาในตีปาแต่มาดันสู้ยากเนี่ยแหละแต่วันนี้ผมมีวิธีปราบมันแบบง่ายๆด้วยแหละเชื่อผมได้ครับผมวนกับมันอยู่หกสิบกว่ารอบแล้วถ้าผมไม่รู้คงไม่มีคลิปนี้แล้วล่ะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยตอนเจอครั้งแรกอะผมไม่ได้อัพโฟกัสด้วยซ้ำ สาม อุ้ยโอ้โห เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปอัพโฟกัสเพื่อสู้กับตัวนี้นะครับอาบันโดสท่าตีมันไม่ได้ยากอะไรฮะใน phase แรกถึงมันจะใช้สองดาบแต่ไม่ได้ฟันเร็วจนน่ากลัวเท่าไหร่กับการมันง้างซะเห็นชัดเลยซึ่งถ้าคุณอัพโฟกัสมาแล้วที่เหลือก็ง่ายฮะจำกระบวนท่ามันให้ครบใน phase แรกส่วนใหญ่มันจะฟันมากสุดก็ หนึ่งถึงสอง รอบแต่จะมีอยู่ท่าหนึ่งเป็นท่าฟันดาบคู่ซึ่งมันฟันทีเดียวอันนี้จำให้แม่นเลยส่วนตอนมันหันหลังจะหันมาฟันมากสุดก็สองทีที่ผมเจอนะ ส่วนใหญ่เน้นอย่าพลาดครับเพราะถ้าพลาดแล้วลาก่อน สวัสดีครับมี่เอออ่ะ แป๊บนึงอ่านยากตอนนี้ เออ อ่ะสองสามโอ้ no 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 พลาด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  ส่วนอีกท่าหนึ่งอันนี้น่าจะแรงสุดแต่ว่ามันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่วิ่งหนีออกมาก็ได้แล้วแต่ถ้าโดนทีก็เตรียมเกิดใหม่เลยฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตมาในหกสิบรอบมันเปิดด้วยท่าเดิมเสมอในช่วงเริ่มคือมันจะวิ่งพุ่งเข้ามาฟันสองดาบแล้วก็มีโอกาสให้เราได้บิงไปฟันข้างหลังมันหนึ่งทีในจังหวะนี้คุณ combo นิดหน่อยไม่มีปัญหาฮะส่วนท่าแบบเมื่อกี้มันจะใช้อีกทีไหมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใช้นะแต่ก็ระวังไว้ในรอบแรกแล้วกันนะมันจะมีอยู่มุมหนึ่งที่เป็นถังระเบิดกองกันอยู่ซึ่งถ้าคุณใช้ประโยชน์จากมันได้โดน damage ไปครึ่งหลอดเลยนะในไลฟ์ผมเผลอทำไปโดยบังเอิญจนมันลดไปถึง phase สองเลยถ้าพยายามใช้มันก็ได้แต่ผมเลิกกับมันไปแล้วเพราะว่า โอ๊ยแล้วทำไมไม่ปัดล่ะ แล้วระเบิดเมื่อกี้มันเด้งอุตส่าห์ตีโดนเพื่ออะไรเนี่ย เอ้า มาโดนได้ที โดนเอง อืมหลอกให้มันโดนแถวระเบิดนั่นแหละสามสองหนึ่งระเบิดเด้ง เพื่ออะไรเนี่ย นั่นแหละฮะเลิกหวังกับระเบิดแล้วมาตีเองดีกว่าอาบันโดจะเป็นต้อง parry ถึงเก้ารอบเพื่อที่จะให้มันเสียการทรงตัวนะครับซึ่งถ้าคุณกดได้เป๊ะหมดแป๊บเดียวก็เข้า phase สองแล้วล่ะจุดเปลี่ยนเข้า phase สองคือตอนที่ เอช พี มันเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งแม้ว่าคุณจะทำ combo ยังไง เอช พี มันจะไม่ลดจนกว่ามันจะเข้า phase เสร็จถ้าเกิดว่าคิดอยากจะฮิวเลือดตอนนี้จังหวะดีเลยแต่อย่ายืนใกล้นะเดี๋ยวโดน damage ซึ่ง phase สองเนี่ยมันจะมีท่าที่ใช้เกี่ยวกับไฟฟ้าขึ้นมานะฮะ มีเยอะสุดก็คือสามท่าไม่ได้น่ากลัวมากแต่ก็ระวังไว้ก็ดีนะ อย่าไปเสี่ยงโดนเลยอันตราย คือถ้าคุณพลาดโดนแค่ทีเดียวคุณอาจจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะกลับไปเริ่มใหม่ได้เลยครับท่าฟันคลื่นไฟฟ้าท่ายิงไฟฟ้าท่าเสกฟ้าผ่าอันเนี้ยเตรียมตัวหลบให้ดีเลยห้ามโดนตรง phase นี่แหละที่ทำให้ผมวนอยู่กับมันอยู่หลายรอบเพราะนอกจากท่าประเภทยิงไฟฟ้าแล้วมันยังจะมี combo เพิ่มอีกบางท่ามันเหมือนเดิมไม่เป็นอะไรแต่ว่าบางท่ามันเพิ่มจากสองเป็นสามทีอันนี้ระวังเอาไว้แต่ก็อารมณ์เหมือน phase แรกแหละครับถ้ามันมองออกง่ายถ้าจับจังหวะได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะส่วนใหญ่มันง้างจนเห็นชัดเลยจนไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่มันจะมีอยู่แวบหนึ่งที่ตัวมันเรืองแสงสีแดงตรงนี้ระวังให้ดีเพราะว่ามันจะโจมตีเยอะที่สุดแถมช็อตสุดท้ายมันแอบ delay ตัวเองฟันช้ากว่าปกติด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากหรอกกลัวท่ายิงไฟฟ้าน่าจะดีกว่าซึ่งท่าไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ผมรำคาญมากเพราะว่าเราต้องวิ่งถอยมาเพื่อหลบซึ่งมันทำเราเสียจังหวะนิดหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้หลบเหมือนพวกเกมโซถ้าจะหลบให้ดีจริงๆก็คือ perfect dodge ครับผมซึ่งมันต้องกดหลบให้เป๊ะเพื่อที่จะหลบได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้ากดพลาดทีก็คือไปเลยฮะเพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับท่าไฟฟ้าที่มันยิงออกมาที่มันน่ารำคาญเนี่ยผมจะขอสอนวิชานี้ให้กับพวกคุณ อย่าหลบ
อย่าหลบ
ใช่แล้วครับอย่าหลบอันที่จริงถ้าเป็นท่าง่ายๆอยากหลบก็หลบได้แหละแต่สำหรับผมไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ในจังหวะที่มันจะใช้ท่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะชูสองดาบขึ้นฟ้ามีแสงสีเหลืองที่บ่งบอกว่าการโจมตีนี้ปัดป้องไม่ได้มันจะมีอยู่ skill หนึ่งก็คือท่าแทงเนี่ยซึ่งมันจะให้เรามาตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับง่ายๆฮะแทงสวนมันไปเลยไม่ต้องหลบเก็บแต้ม skill ไว้ใช้จังหวะเนี้ยมันจะเสียการทรงตัวเพียงเท่านี้คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ทุกท่าแล้วไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหนปัดป้องมันได้อย่างสมบูรณ์ขัดจังหวะมันได้อย่าง perfect เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเอาชนะมันได้อย่างง่ายดาย หนึ่ง ลิง อันนี้ออกง่ายอ่านออกง่ายอ่ะสอง ทำไม รับรับ ต้วง สอง ติดถังระเบิดนั่นน่ะ ถังระเบิดนั่นน่ะมันเออติดถังระเบิดสวยมากจ้าขอบคุณครับ ดอกสองโอเค ให้มาได้อย่างนี้สิ โอ้เสียดายอ่ะ ทำฮิตนี้ไปมันไม่แรงเข้ามันติดหลอด เอช พี เข้าเฟสสอง แต่ไม่เป็นไรมา ริง อ่าไม่มี skill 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 อุ้ย โอ้ถอยไปทำไมหรือ ไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> ไม่ใช่ทั้งชุดใหญ่อะสิ ไม่มี skill อีก ไม่มี ปิดกันได้แล้ว ยังอีกเหรอ โถ่เอ้ยแล้วเมื่อกี้กำลังจะดอกเท่เลย เฮ้ยอันนี้เท่กว่ามา ขอบคุณ ที่เป็นคู่ซ้อม และเป็นคู่ฝึก ห้านาที no damage เยี่ยม นั่นแหละฮะขีดจำกัดที่ผมทำได้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิป Stellar Blade Story ผมกะจะทำคลิป story แบบนี้จนกว่าจะเล่นเกมจบเลยแหละนะซึ่งก็กว่าจะจบเกมคงใกล้เปิดภาคสองแล้วล่ะนะล่าสุดทาง Shift Up ประกาศทำภาคสองแล้วด้วยแต่ก็ถือว่าดีผมเล่นได้คุ้มสุดๆเลยล่ะก็ถ้าผมยังตายวนแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะแต่ตัวหลังๆผมก็ชนะได้โดยที่ไม่ตายเกินขนาดนั้นแล้วล่ะนะแต่ก็ไม่รู้อะนะในอนาคตไม่ว่าบอสจะเป็นยังไงผมก็จะพยายามผ่านให้ได้ฮะก็ฝากทุกคนมากดกดติดตามกันด้วยนะฮะฝากกันหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็พักกันนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะได้ไลฟ์กันต่อข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะส่วนบางส่วนอาจจะไม่ได้พูดหรืออาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนก็พอดีผมพยายามกักเอาไว้ให้พวกคุณไปเล่นเองด้วยนะยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือใครอยากตามมาเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับใน live stream ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะตอนนี้หาเวลาอยู่ว่าจะไปอัปเกรดคอมเพื่อให้เล่นเกมนี้ได้ลื่นขึ้นก็เลยมาทำคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสองอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย